แชร์ประสบการณ์ความคิดความเห็นเกี่ยวกับประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ เหมือนหนูเลยได้รับบำนาญเพียง 1,400 บาท ส่งมาประมาณ 181 เดือนเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย นี่นะครับเป็นการให้ความคิดความเห็นนะครับ มาจากคลิปที่ได้บำนาญน้อยได้บำนาญ 1,392 บาทนะครับ คนนี้ก็เลยแชร์มาว่าเหมือนหนูเลยค่ะ หนูก็ได้พันกว่านิดหน่อยค่ะนะครับ ประมาณ 1,400 บาท ส่งประกันสังคมมา 181 เดือนนะครับถ้าได้ประมาณนี้นะ แล้วส่งมา 181 เดือนเนี่ย น่าจะมีการส่งมาตรา 39 ในช่วง 60 เดือนสุดท้ายนะครับ หรือช่วงใกล้จะยื่นขอเกษียณแน่นอน เพราะว่าบำนาญเอาง่ายๆนะ ถ้าเกิด ยึดตามนะครับ ยึดตามมาตรา3มาตรา 33 เนี่ยนะครับ แล้วยึดตามส่งมา 15 ปีเนี่ย มันจะได้บำนาญนะครับ เอาฐาน 15,000 จะได้บำนาญโดยประมาณขั้นต่ำคือ 3,000 บาท โดยประมาณ 15,000 นะ ฐาน 15,000 นะครับ นะ 3,000 บาท ยังไงก็ต้องได้ 3,000 บาท แต่เนี้ยได้แค่ 1,400 อาจจะมีบาง ปีนะครับที่ส่ง คือไม่ได้ส่งมาตรา 39 ทั้งหมดในช่วง 60 เดือนสุดท้ายหรอก แต่อาจจะมีช่วง ปี 2-3 ปีสุดท้ายนะครับ ที่อาจจะมีการส่งมาตรา 39 ทำให้ฐานเงินสมทบเฉลี่ยแล้วเนี่ย โดยรวมมันน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ เป็นผลให้ได้บำนาญแค่ 1,400 บาทเองนะครับ นี่เป็นผลจากการส่ง ส่วนหนึ่งของการส่งมาตรา 39 เพราะว่ามาตรา 39 ใช้ฐานเงินสมทบเดียวตลอดทั้งมาตราคือ 4,800 บาทนะครับ ฐาน 4,800 บาท ถ้าเราไปส่งเยอะๆนะครับ ในช่วงจะยื่นขอเกษียณเนี่ย นะฐานมันจะเฉลี่ย ภาพรวมฐาน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยมันจะน้อยลง เพราะประกันสังคมยึดฐาน 60 เดือนสุดท้าย เฉลี่ยนะครับ มันไม่ได้ยึดฐานทั้งหมดที่ส่งมา ยึดเฉพาะ 5 ปีสุดท้ายหรือ 60 เดือนสุดท้ายเท่านั้นเป็นหลัก เพราะนั้นไอ้ช่วง 60 เดือนสุดท้ายมันเป็นช่วงที่ซีเรียสที่ต้องพิจารณานะ เพราะมันเป็นตัวกำหนดบำนาญว่าได้น้อยหรือได้เยอะ นะครับในช่วงนั้นนะ เพราะนั้นถามว่าทำไมถึงกำหนดอย่างนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงกำหนดอย่างนั้น แต่เอาให้เดาเนี่ยก็คิดว่า ทางประกันสังคมก็คงมองเห็นแล้วว่าในช่วง พีคสุดของชีวิตคนเราเนี่ยคงจะเป็นช่วงของการมีอายุแล้วนะในหน้าที่การงานคงจะไปถึงระดับสูงสุดแล้วล่ะนะครับจนสุดท้ายแล้วจะยื่นเกษียณแล้ว นะครับเราคงอยู่ในระดับสูงเงินเดือนก็คงอยู่ในระดับสูงที่สุดนะครับก็เอาช่วงนั้นแหละมาคิดคำนวณแต่ในความเป็นจริงของการทำงานเราท่านๆก็จะรู้ดีนะว่าบางทีนายจ้างเขาไม่ได้จ้างเราไปจนถึง60จ้างเราไปจนถึง55หรอก บางทีนะครับแค่50ก็อาจจะมีการ lay off มีการปลดพนักงานปลดผู้สูงอายุออกไปนะครับ และ มันเป็นช่วงที่บางคนถ้าไม่รู้อะไรเนี่ย ก็คิดว่าเฮ้ยอ้าว ฉันยังยื่นขอรับบำนาญไม่ได้งั้นส่งมาตรา39ต่อเพื่อไม่ให้ เสียสิทธิ์อะไรแบบเนี้ย นะครับหรือส่งต่อเพราะกลัวว่าถ้าไม่ได้ส่งแล้วหรือทิ้งไปนาน เงินบำนาญที่สะสมไว้จะหายไปจริงๆไม่หายนะครับมันก็สะสมอยู่ในกองทุนนั่นแหละ ต่อให้คุณ ไม่ส่งต่อแล้วนะแล้วไปรอ ยื่นตอน55อย่างเดียวนะครับมันก็ได้บำนาญหรือบำเหน็จนะครับแล้วแต่เงื่อนไข นะครับแน่นอนโดยที่เงินไม่หายไปไหนเพราะบางคนเนี่ยทำงานมาพออายุ30มีธุรกิจส่วนตัว ก็ ออก จาก นะครับงานประจำไปประกอบธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้ส่งมาตรา3 3339ไม่ส่งมาตราประกันสังคมเลยตลอดหลังจากนั้น เขาก็ยังมีพวกนี้อยู่นะครับในกองทุน เขาก็ไปรอยื่น55ปุ๊บไปยื่นขอบำเหน็จกลับมาถ้าเกิดส่งมาไม่เกิน180เดือนได้บำเหน็จ นะถ้าเกิดส่งมา ถึง180เดือนแล้วนะครับก็ได้เป็นบำนาญก็ไปยื่นขอรับบำนาญนะแล้วแต่คนนะครับมันไม่หายไปไหน เพราะนั้นเป็นกำลังใจให้นะครับหลายท่านประสบปัญหาเดียวกันลองแชร์กันเข้ามาหน่อยนะครับก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับเมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไปกรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไปยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ6หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1 นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ 3 นะมาทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ 5 สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ 1. ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ 4. นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับ ธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ